Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของเบนซ์นาทีบับทุกทุกท่านนะครับผมค่ำคืนที่ผ่านมาบอกได้เลยว่าขมปีกันสุดๆตั้งแต่ไก่แล้วนะครับผมสเปอร์ไล่ไปจนถึงบอลรอบดึกเลยนะครับผมสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาขมปีกันจริงๆครับผมไม่เป็นไรครับผมค่ำคืนวันอาทิตย์หรือวันนี้นะครับผมเบนซ์นาทีบาปพร้อมจัดหนักจัดเต็มให้กับ เอฟ ซี สมาชิกเหมือนเช่นเคยครับผมบอกได้เลยว่าขอคืนความสุขให้ เอฟ ซี สมาชิกหน่อยครับสำหรับวันอาทิตย์นี้จัดหนักจัดเต็มกันไปนะครับเหมือนเดิมนะผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปนะครับบอกได้เลยว่านี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยการันตีด้วยสมาชิกตอนนี้ หนึ่งหมื่น กว่าท่านนะครับทางเข้าหน้าช่อง TikTok นะครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่นะครับผมส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปปักหมุดทางเข้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วทั้งสามช่องทางนะครับผมสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับหนึ่งคู่นะครับผมที่เบนซ์นาทีบาปจะหยิบยกมาพรีวิวก่อนเกมในวันนี้นะครับผมขอมองไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างเอาบวกเปิดบ้านพบกับบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมเจ้าบ้านเอาบวกผลงานและฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมานะครับผมยังดูกระท่อนกระแท่นเอามากๆเลยนะครับผมฟอร์มฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะดูโคม่าแบบสุดๆนะครับผมเพราะเกมในลีกสิบเกมหลังสุดนะพวกเขาชนะมาได้เพียงสองเกมเสมอสี่เกมนะครับผมและแพ้ไปถึงสี่เกมด้วยกันนะครับผมส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับผลงานและฟอร์มการเล่นช่วงที่ผ่านมาบอกเลยว่า ดีสุดๆเลยครับกับเกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมเพราะเหลือเกมอีกสองเกมนะผมที่จะคว้าแชมป์เหนือบาเยิร์นมิวนิกได้ถ้าเก็บเกมสองเกมนี้ได้เหนือแชมป์อย่างบาเยิร์นมิวนิกได้แน่นอนครับผมถ้าดูจากโมเมนตัมนะผมดูจากฟอร์มการเล่นในดอร์ทมุนด์ในช่วงนี้แล้วบอกได้เลยว่าสวยจัดๆเลยครับผมกับเรทราคานะครับผมหรือเรทกำแพงที่เปิดมาให้ดอร์ทมุนด์บังคับยิงสองประตูถึงจะได้กินเต็มนะครับดูจากโมเมนตัมนะครับผมช่วงนี้แล้วไปดอร์ทมุนด์สวยจัดๆเลยครับหนึ่งตัวที่เด็ดนะครับผมที่เบนนาทีบาปอยากให้พี่ๆสายนักลงทุนเลือกเชียร์ไปด้วยกันในค่ำคืนนี้นะผมขอมองไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นหนึ่งตัวหวานเจี๊ยบของเบนนาทีบาปในค่ำคืนนี้เลยครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับและคืนนี้ขอให้เฮงๆรวยๆจัดหนักจัดเต็มกันเหมือนเดิมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle.